นี่เรามาอยู่ในแปลงถั่วดาวอินคานะครับอตอนนี้เรากำลังเก็บใบถั่วดาวอินคาเพื่อจะมาทำชานะครับ ลองดูวิธีการเก็บดูนะครับ เราจะใช้ใบใบแก่นะครับ จะประมาณนี้นะฮะ ใบจะไม่เหลืองนะครับ ก็คือใบแก่จัดครับไม่อ่อนไม่เหลืองนะครับอันนี้ จะมีประโยชน์นะครับ ก็จะมีคลอโรฟิลล์ค่อนข้างสูงนะครับตรงนี้นะฮะ ดูดูดูฝักนะครับ ตอนนี้กำลังสวยนะครับ นะฮะ การเจริญเติบโตค่อนข้างดีนะฮะ ตอนนี้ดูบรรยากาศที่ที่ไร่นะครับ ตอนนี้ กำลังให้คนงานเก็บใบอยู่นะครับ ชมเดินเข้ามาชมสวนได้นะครับ นี่ครับที่สุดหล่อ <laughs>
คนเป็ดมันนะ
นี้ใบสมบูรณ์นะครับ สมบูรณ์ ก็คือบรรยากาศโดยรอบนะครับ ก็จะมีทิวเขาอยู่ด้านบนนะครับ ตอนนี้ก็อยู่อยู่เนินเขานะครับ ก็บรรยากาศที่นี่ก็ถือว่า ดีอากาศเย็นสบาย แล้วก็ไม่แดดนะครับ ไม่แดดอบอ้าวก็คือเหมาะสำหรับการปลูกถั่วดาวอินคาเป็นอย่างมากนะครับ แล้วก็พื้นที่เป็นพื้นที่ที่เหมาะสมนะครับ ท่านใดสนใจก็ ติดต่อได้ที่กอเงินออร์แกนิคฟาร์มนะครับ ขอบคุณมากครับ